ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิพัฒนาข้าวโพดเทียนพันธุ์ใหม่ พันธุ์เทียนอยุธยา หกสิบ
รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิติบุญเลิศนิรันดร์ รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ เปิดเผยว่า มหาวิทยาลัยได้ปรับปรุงข้าวโพดเทียนที่มีความต้านทานต่อแมลงศัตรูพืช และนำไปส่งเสริม พัฒนาถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการผลิตให้เกษตรกรใช้พันธุ์ข้าวโพดเทียนที่ดี สามารถปลูกข้าวโพดเทียนได้คุณภาพ มาตรฐาน เป็นที่ยอมรับของตลาด สร้างมูลค่าเพิ่ม และกลายเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รวมทั้งขยายผลต่อไปยังจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศ ซึ่งปัจจุบันข้าวโพดที่เกษตรกรใช้ปลูกมีความอ่อนแอ ปรับปรุงตัวต่อสภาพแวดล้อมที่จำกัด ทำให้ได้ผลผลิตต่ำ มีรายได้น้อย ไม่คุ้มกับต้นทุนการผลิต ส่งผลให้พื้นที่การผลิตลดลง ขณะที่ตลาดยังมีความต้องการสูง ด้วยเหตุนี้จึงได้มีการพัฒนาพันธุ์ข้าวโพดเทียน พันธุ์เทียนอยุธยา หกสิบ ให้มีคุณภาพดีกว่าเดิม ลักษณะเด่นของข้าวโพดเทียนพันธุ์อยุธยา หกสิบ คือผลผลิตสูง ปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมได้ดี ฝักเป็นทรงกระบอก เมล็ดเรียงกันเป็นแถว ตรงสม่ำเสมอ ติดเมล็ดเต็มฝัก รสชาติเหนียว นุ่ม และหวานเล็กน้อย เมื่อเกษตรกรนำไปปลูกทดแทนพันธุ์พื้นบ้าน จะสามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร และวิสาหกิจชุมชนได้ ซึ่งจะมีรายได้เพิ่มจากเดิม สองพันห้าร้อย บาทต่อไร่ จากการปรับเปลี่ยนมาใช้พันธุ์ข้าวโพดเทียน หกสิบ จะให้ผลผลิตสูงกว่าพันธุ์พื้นเมือง ร้อยละสามสิบ นอกจากนี้เกษตรกรยังสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้ต่อเนื่องได้อีก สองถึงสาม ชั่วรุ่น ซึ่งปัจจุบันมหาวิทยาลัยผลิตเมล็ดพันธุ์เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรกลุ่มเป้าหมาย ปลูก สองร้อย ไร่ต่อปี ธนชพร ปานเนา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ รายงาน
ธนาคารแห่งประเทศไทยห่วงโควิด สิบเก้า รุนแรงยืดเยื้อ ฉุด จี ดี พี ลง ศูนย์จุดแปด ถึง สองเปอร์เซ็นต์ แนะนำรัฐบาลใช้วัคซีนประสิทธิภาพแทนมาตรการควบคุมเข้มข้น นางสาวชยาวดีชัยนันท์ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายเศรษฐกิจมหภาคธนาคารแห่งประเทศไทย หรือธปท.เปิดเผยว่า การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้ามีแนวโน้มรุนแรงและยืดเยื้อกว่าที่คาดการไว้รวมทั้งการบริหารจัดการได้ยากขึ้นโดยมาตรการควบคุมการระบาดส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจรุนแรงเป็นวงกว้างทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจหดตัวใกล้กับระดับในช่วงล็อกดาวน์ปีก่อนและยังมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องซึ่งหากภาครัฐมีมาตรการเข้มข้นจนหยุดการระบาดและกิจกรรมเศรษฐกิจกลับมาช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้ผลกระทบต่อเศรษฐกิจอาจจะอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดแปด แต่หากยืดเยื้อการล็อกดาวน์ยาวนานถึงสิ้นปีจะส่งผลกระทบเศรษฐกิจถึงร้อยละสองอย่างไรก็ตามรัฐบาลควรเร่งกระจายวัคซีนที่มีประสิทธิภาพให้กับประชาชนอย่างทั่วถึงแทนมาตรการควบคุมที่เข้มงวดเพราะไม่ตอบโจทย์ทางเศรษฐกิจรวมทั้งต้องจำกัดให้กระทบภาคการท่องเที่ยวน้อยที่สุดโดยหากโครงการนำร่องแซนด์บ็อกซ์ถูกกระทบจะยิ่งส่งผลต่อการฟื้นตัวในระยะยาวได้ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี